คุณคิด
ขนหน้าแข้งจะร่วงแล้วเนี่ย
ทำไม
พี่สำรินนะสิโน่นโน่นโน่นแกอยู่ในสวนนู่นนะแกบอกว่าช่วยดูกรรไกรจะได้ไม่ไกลกัน
โอ้ย
ไม่ใช่ ช่วยไปดูกรรไกรตัดหญ้าให้หน่อยปึ๊ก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 
เอ้า ก็เห็นมีอยู่
อันนั้นของคนอื่นเขา
อ๋อ
ขโมยมาเอ้ยยืมมายืมมาก็เลยจะไปดูให้แก
<laughs>
แต่ก็นึกได้ว่าพี่สำรินอีกแล้วแกก็อยากจะได้เครื่องตัดหญ้า
อ๋อ อื
คุณคิดดูสิ
ม เห็นใช้ตัดอยู่วันก่อน
อ๋อนั่นเครื่องตัดหญ้ามาจากประเทศจีน
แล้วไงอ่ะ
แกบอกว่ามันมันไม่มันตัดต่อเนื่องไม่ได้มันร้อน
จริงเหรอพี่สำลินมันเป็นยังไงอะเครื่องเก่าอะ
คือก้าวมันก็พอได้อยู่แต่ว่ามันใช้งานหนัก
พอได้แต่ใช้งานหนักพี่ใช้หนักขนาดไหน
โอ้โหที่มันยาวมันยาวอะ
ก็บางทีต้องเอาเครื่องตัดหญ้าไปลากซุงไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อันนั้นช้างคือหลายชั่วโมง
ใช่ใช่บางทีมันตัดทั้งวันเนี่ย
ตัด
อืม
ไอไอตัวไอตัวลงมันจังจะนอกไง
ทั้งวัน
อืม
น็อกเลยเหรอ
ใช่มันร้อนมากๆมันก็ไหม้แต่แต่เราไม่รู้ว่าไหม้ถึงมือ
มันเครื่องใหม่ไม่ใช่เหรอซื้อมา
เออ
เรามัน
พี่ลินก็พูดอย่างกับที่เรามีร้อยไร่เลยนะ
ไหม้
<laughs> เยอะอยู่นู่น
ที่เท่า
ถ้าเกิดถ้าปล่อยมันนานๆนี่
ที่เท่าไอ้หมีกับไอ้มอมดิ้นตาย
<laughs>
ตัดสองวันนะ
อืม
อ๋อคือมันมันต้องพักไปอย่างเงี้ย
มันต้องเออตัดไปพักไป
มันร้อนเหรอมันหยุดเลยเหรอ
ถ้าร้อนมันเครื่องมันจะนอก
อ๋อมันจะน็อก
ใช่
พี่สำลินอยากได้แบบไหนอะคะสเปคเอาสเปคแบบ
จาก
เอาแบบภรรยาเลยพี่อะ
ต้อง
สเปคยังไงคะ
คือต้องสี่จังหวะสองจังหวะ
สี่จังหวะ
ใช่มันสองจังหวะมันสเต็ปมันไม่ค่อยได้ต้องสี่
เออ
อันนี้ <laughs> พี่สำลินพี่สำลินพูดถึงภรรยาหรือว่าพูดถึงเครื่องตัดหญ้า
สี่จังหวะด้วย
สี่จังหวะแดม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 
เอเขากำลังจัดระบบ
อ้าวต้นนี้จะเป็นอะไรอีกแล้วเนาะนี่
จัดการสวน
เพราะว่าที่ฝนตกมากๆดินมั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 น
ฝนตกดินหล่ม
อ๋อ
ดินหล่มต้นไม้เอ็นก็ต้องหาหลักปักช่วยพี่สำลินเขาก็จัดการ
อ๋อ อ๋อ
เออ
ต้องมัดนะคะ
เดี๋ยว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 เขาไปไหนคะเขาไปไหนมาเขาไปไหนมา
โอ้อะไรมามันเต็มเลย
โอ้โหงานช้างแล้วไงงานช้างแล้ว
งานอะไรอีกเนาะนี่
อืมไปไหนมาพ่อแหวง
โอ้โหพี่ซื้ออะไรมาเยอะแยะ
ไม้พ่อแหวง
มาอยู่ค่ะ
เอาไม้นี่มาทำอะไรอีกอ่ะ
ทอดไก่ไง
ข้อไก่นี่ข้อไก่ทำมาสองวันแล้วยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
อ๋อทำข้อไก่ ทำข้อไก่ ยังไม่เสร็จไม้ขาดไม้ขาด
อ๋อไม่ไม่พอ
อันนี้มาเอามาทำเป็นอะไรไม้ส่วนนี้พ่อ
ไม่ข้าวไม่
แต่ทำไม้แปรคือคา
ที่บอกว่าบ้านเมืองต้องมีขื่อมีแปรใช่ไหมก็คือแปรเป็นส่วนที่เป็นขื่อใช่ไหมพี่กำภู
คา ใช่เนี่ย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 แปรก็คือที่อยู่ใต้หลังคาเห็นไหม
อ๋อ อ๋อเป็นฐานหลังคาพาดโอ้
เออ เออใช่ไหมพ่อ เออ
ต้นเท่าไหร่พ่อซื้อ
รัดคอเสา
อ๋อรัดคอเสา
รัดคอเสา
จันทัน
อ่า
ไม่แปรข้างบน
อ่า
โอ้โหนี่เป็นภาษาช่างทั้งนั้นเลยนะพี่กำภู
ภาษาช่างภาษาช่าง
นี่ถ้าไม่ใช่ช่างนี่พูดไม่ถูกนะ
เออไม้แปรกับรอยไถแปรเนี่ยอันเดียวกัน รอยไถแปร
บ้านเราเอินไม่ข้าว
โอ้ โหว่าแปร น้ำมันอะไร
พ่ออยากได้อะไรคะ
มันเบนซิน
อยากได้น้ำมันเบนซินมาใส่เครื่องตัดหญ้าใช่ไหม
เออ
อ่ะดังนั้นมีลังไม่มีมีแกนตะลอนไหมแกนตะลอน
แอนตาลูปไม่ต้องเอาแล้วแอนตาลูปเขาจะซื้อเครื่องไม้แล้ว
เอา
พ่อไม่รู้เหรอเขาจะไปซื้อเครื่องใหม่
เออ
เขาจะไปซื้อเครื่องสี่จังหวะ
ลุงเขาบอกเอาเครื่องใหม่แล้ว
ตีตะลูปไม่เอาแล้ว
เขาจะเอาสี่จังหวะนะพ่อ
เออ
นั่นแหละกระลอนอยู่ไหน
เออ
เอาแกลลอน อ๋อนี่แกลลอนนี่จะเอาไปซื้อน้ำมันอะไรพ่อ
มันเบนซิน
เป็นเบนซินอะไรคะเก้าห้าโซฮอได้ไหม
โซฮอล์
ก็คือโซฮอเก้าห้านะ
บินซินไม่ใช่นู่นแหละกัน
อ๋อไม่ใช่เบนซินธรรมดานะเป็นโซฮอเก้าห้านะพี่กำภู โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคุณตา
ครับผม
พ่อเลี้ยง
อ๋อเลี้ยงไม่ไหวแล้วครับ
<laughs>
เลี้ยงไม่ไหวแล้วครับ
วันนี้วันจ่ายใช่ไหมพ่อเลี้ยง
โอ้โห นิดหนึ่งนิดหนึ่งแม่
นิดหนึ่งมันต้องลงทุนของมันต้องมี
ของมันต้องมีนะฮะเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมันต้องมีนะครับ
เออ เอฟ ซี บอกว่าให้เลี้ยงแพะหรือไม่ก็เลี้ยงวัวก็ได้ค่ะพี่กำ
โอ้โหนั่นเรื่องใหญ่เลยครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีที่ดินพอจะไปทำคอกวัว ทำคอกแพะทำอะไรที่ดินเราน้อย
แค่เลี้ยงไก่นี่เป็นไงฮะ
เลี้ยงไก่ก็วุ่นวายตายตะแหวงวุ่นวายตลอดทุกทุกเช้าทุกเช้าเลยโอ้ว้าวเย้ว้าวว้าวโอ้ยทะเลาะกับไก่
<laughs> ทำไมอะคะ
แล้วก็หมาสองตัว
มันมาทำไมอะ
ก็ ที่อยู่มันอยู่ท้ายสวนแต่ตื่นเช้าขึ้นมาครับไก่นี่มันตื่นเช้าจริงเลย
อ่า
มาขันอยู่ตรงบ้านเสร็จแล้วก็ว้าวว้าวว้าวมากินเม็ดข้าวของแกไง
อืม
กินเม็ดข้าวยังไม่พอมาขี้ใส่กระเบื้องงามอีก
โอ้
โอ้ตายตายตาย
ยเนาะเออตายตาย ระหว่างทางนะคะเราก็ผ่านวัดเขาบันไดอิฐนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของเพชรบุรีเห็นพระพุทธรูปนู้นอยู่สูงๆนู่นน่ะนี่ประตูทางเข้านะคะขึ้นตรงนี้
เห็นไหม อยู่บนยอดเขาเลยนะ
ใช่แล้วตรงนี้ก็จะมีเพื่อนพี่กำภูอยู่เยอะเลยแจ๊ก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 
อ๋อ อ๋อพี่จอแล้วนี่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 
โอ้ยดูเต็มเลยค่ะ
เพียบเลยพี่จอ
แล้วก็มีคนเอาอาหารมาให้เขานะคะนี่ค่ะบันไดขึ้น ทางนี้นะคะเป็น พระพุทธรูปเห็นไหมคะนู่นแต่ตั้งเด่นเป็นสง่านะคะนี่คุณบ้านคุณอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากนะ
ก็ไม่ไกลฮะจริงๆมันก็ไม่ไกลเมืองด้วยนะคุณรัชนีที่ที่เราอยู่บ้านลาดเนี่ยนะ
เออ อืมอืม นี่ค่ะ
เนี่ยเข้ามา
เห็นละ
ไม่ถึงห้ากิโลมั้งเนี่ยเนี่ยคือ
ไม่ถึงห้ากิโลเนาะ
ไม่ถึงละไม่ถึง
ประมาณไม่ถึงสิบนาทีอะ
อ่าผ่านวัดเขาบันไดอิฐปั๊บ
ที่เราขับมาเมื่อกี้
ก็เนี่ยข้างหน้านี่เป็นตัวเมืองเพชรแล้วนะฮะเห็นเห็นเจดี
ถนน
เจดีวัด เจดีวัดผมจำชื่อวัดไม่ได้ละ ข้างหน้านั้นเป็นเจดีวัดนะครับ ในเมืองเพชรเป็นเมืองที่มีวัดเยอะมาก นะฮะวัดบางทีกำแพงติดติดกันชื่อคนละอย่างเลยนะ
อืม ค่ะ
สะท้อนให้เห็นว่าเมืองเพชรบุรีเนี่ยเป็นเมือง
ช้าๆค่ะ
ชื่อเมืองเพชรแต่สมัยก่อนเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นเมืองที่ร่ำรวย
เป็นเมืองเก่า
ใช่ครับเป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัยธนบุรีนะคุณรัชนีเอ้ยไม่ใช่ธนบุรีสมัยอยุธยา
ค่ะ อ่า
สมัยอยุธยาเพราะว่า สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีท่านยังเป็นทหารอยู่ที่อยุธยาเนี่ย ท่านถูกทาง กษัตริย์อยุธยาเนี่ยส่งมา ทำศึกนะครับ รับมือกับทัพของพม่าที่เมืองเพชรนะ
อืม
ที่มาตีเมืองคราวนั้นนะฮะ
ค่ะถนนที่เห็นอยู่นี่คือลงใต้นะคะ
ใช่ถนนสาย สายเพชรเกษมสายเพชรเกษมลงใต้
เพชรเกษม นี่ค่ะเราก็ลอดอุโมงค์นะคะเราลอดถนนเพชรเกษมมานะคะบ้านคุณกำภูก็จะลอด ลอดอุโมงค์ข้ามอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วก็เลาะเลาะไปนะคะเราก็จะไปถึงจุดที่เราจะซื้อของกันแล้ว แป๊บเดียวเองจ้ะ
จากนี้ไปก็จะไปชะอำใช่ไหม
อ่าหาดเจ้าสำราญแหลมผักเบี้ย
อ่า อ่าแล้วก็ไป
เนี่ยค่ะใกล้นิดเดียวหาดเจ้าสำราญสิบเก้าโลแหลมผักเบี้ยยี่สิบห้าโล
หัวหินอุ้ย รถเยอะเหมือนกันนะ
รถเยอะแปลว่าของถูกนะ
อ่าไม่ใช่ครับรถเยอะเนี่ยฮะ
<laughs> อ่า
แบบนี้เลย กรรไกร
อืม อันเท่าไหร่อ่ะ
นี่ ห้าร้อยกว่าบาท
โอ้
นะ
ได้แล้วนะ โอเคได้แล้วนะ
เรียบร้อยฮะ
อ่าหนึ่งชิ้น
ของฝากในสำลิน อ่า น้องจ๋าเพราะว่าจริงๆได้มาดูเอาไว้ละ
มาดูแล้ว
ซื้อเลย
อันนี้คือรอบรอบรอบสองแล้ว
รอบสองละ
คือถ้าได้มาถึงสามรอบนี่ก็ ขึ้นเลย
ขึ้นเมน
<laughs>
เครื่อง ถ้าสี่จังหวะเนี่ยคือมันจะประหยัดน้ำมัน
อ๋อ
มันจะทำให้หัวพวกเนี้ย มันโอเคกว่าสองจังหวะ
อ๋อ
เครื่องมันจะไม่ค่อยมีปัญหา
น่าจะได้นะ
ค่อยๆวางนะของแพง ไปไปไปตีกับไฟรถนั่นน่ะ แล้วมันจะดีดนั่นนั่นติดดีดหลังคาตีไฟรถแตกนะ มาแล้วพี่สำรินมาแล้วของที่พี่สำรินต้องการ <laughs>
ทำทำท
เอ อ
สวยงามสวยงามอันนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ำ อ่ะ ด้วย
ใช่ไหม
ถูกต้องว่าเฮ้ย
โอ้ย
<laughs> มองไม่เห็นเหรอ
แม่
มองเห็น
พี่ลินพี่สำลินเขามีมุกนะฮะเขา
อ๋อ
ครับผม
มามาเดี๋ยวถือให้อันนี้มา
มีมุก
ได้ได้
โอ้อันนี้กลายเป็นของแบบว่าของเด็กๆไปเลยอ่ะ
แล้วเรา
หนักไหม
อันนี้
โอ
ถูกต้องไหม
ถูก้เลยครับ
ถูกต้องไหมสเปค
ถูกต้องตาม ตามมาตรฐานสากลไหม
สี่สามหา
ใช่ป่ะ
โอ้น่าจะตื่นแล้วงวดที่แล้วไม่เล่นไม่ถูกเลย
สี่สามห้า โอ้มันเป็นรหัสเครื่องเหรอ
ไม่ ใช่ใช่ปูนมันคาดไง
อืม
อืม เดี๋ยวต้องลองเครื่องนะพี่กำภูนะ
นี่ไงเดี๋ยวให้พี่ลินเขา
จะได้รู้ว่าแรงไหมสี่จังหวะเนี่ย
ให้รู้ว่าเราซื้อแบบถอดด้ามนี่ไง พลาสติกยังไม่แกะเลย
ถอด
ของใหม่
<laughs> ของใหม่
แบบ
พี่ลินเขาชอบเขาชอบทำสวนนี่มันเบากว่า
พี่ลินชอบสวน อันนี้เสียงเบาด้วยนะ
แล้วก็ อันนี้ขาดอันนี้อันนี้ก็นิ่มเนี่ย
เสียงแบบ อืม
อันนี้ก็นิ่ม
เนี่ยอันนี้ปึ๊บปึ๊บไอตัวโน้นโหไอเก่งจะมือแบบจะเป็นตะคริวไง
อืม
เออ เนี่ยให้น้องเขยแบบจะเป็นตะคริวกินมือเนี่ย
เออถ้ากินขาอีกหน่อยให้ยุ่งเลยนะ
ทำไมใจร้าย <laughs> กินไปหมดทุกอย่าง
กินไปหมดทุกอย่าง ตะคริวตอนนี้
เออ สวยเลย ว้าว
ความได้ไหม
ได้นะ
พอโอเค
มาตรฐานแล้ว แต่ดูแล้วอะไรก็สู้นี่ไม่ได้หรอก
เออ
ประหยัดกว่าเยอะ นี่
<laughs> พี่ยังจะใช้มืออีกเหรอ
อ่า อันนี้
เอาตัดยังไงอะ
ประหยัดกว่าเยอะ
เอากี่วันเสร็จ
นี่ นี่
<laughs> กี่วันเสร็จ
ก็ไปเรื่อยๆ
โอ้ เพิ่งจะได้อ่าหนึ่งฟุตอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวเอ็น
โอ้โห
อ่า
รู้สู้อันนี้ไม่ได้หรอกอันนี้ดีกว่า
อืม
<laughs> เร็วกว่านะ
โอเค
เดี๋ยวมาเปลี่ยนหัวเอ็น
โอเคถ้างั้นก็สมมุ่งมา่ปรารถนาแล้วนะคะพี่กำภูคะ
ครับ
ค่ะตอนนี้พี่สำลินก็สามารถเอาเครื่องมือนี้นะคะไปรับจ้างได้ทั่วราชอาณาจักรเพชรบุรี
โอ้เขาเขาไม่มีเวลาแล้วฮะ
ฮะ
คุณสำลิน
ช่วงนี้ภรรยาเป็นเจ้าชีวิตนะคะต้องช่วยภรรยาทำงาน
โอ้
ห้ามไปไหนไกล